สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพาไปดูจุดทำ Amazon นะครับในแผนที่ใหม่ใน Rider World นั่นเองนะครับก็ quest แรกจะเป็นของ Amazon Alpha นะครับส่วน quest ที่ 2 จะเป็นของ Amazon Omega นั่นเอง ถ้าเกิดเราทำ2 quest นี้เนี่ยเราจะได้ Amazon Omega นะครับนะและเราจะต้องมี Alpha ด้วยนะครับถึงจะทำ2 quest นี้ได้เนาะก็จุดรับ quest แรกก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับนะถ้าทุกคนตามผมมาเนาะแล้วก็จะเจอตัว Amazon Alpha ยืนอยู่ตรงนี้นะครับให้เรารับ quest ได้เลย และหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ ตัวจุดเสกบอสนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับนะใน Smart World เนาะก็ให้ทุกคนเข้ามาด้านในตรงนี้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอต้นกล้วยตรงนี้นะครับให้เรากดคลิกได้เลยเมื่อเรากดคลิกแล้วเนี่ยก็จะมีบอสเกิดมานะครับวัตถุดิบในการเสกก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับนะไปดูคลิปได้เนาะต่อมานะ quest ที่2นะครับให้ทุกคนตามผมมาได้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะโผล่ที่ชายหาดนะครับแล้วเราก็จะเจอ Amazon Omega ยืนอยู่ให้กดรับ quest ได้เลย เมื่อเรากดรับ quest แล้วเนี่ยให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับนะ ให้เราเข้ามาด้านในนี้เราจะโผล่มาที่ป่านั่นเองนะครับ และให้เราเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเจอจุดเสกอัลฟาอยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็เรากดคลิกได้เลย เมื่อเราทำ quest ทั้งหมดส่ง quest ทั้งหมดแล้วเนี่ย quest สุดท้ายนะครับจะเป็น quest ของการรับซิกมานั่นเองนะครับ ตัวซิกมาก็จะอยู่ที่ Smart City โลกแรกของเรานั่นเอง และให้เรามาตรงหลังรถตู้เราจะเจอ Amazon Omega ยืนอยู่ตรงนี้ให้เรารับ quest นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลย ให้ทุกคนตามผมมาแหละนะครับ บอกว่าตัวโลกของริวคิเนี่ยมันจะรวมกับโลกของ Smart City หรือว่าโลกของไฟเลยนะครับนะ ส่วนจุดเสกก็จะอยู่จุดเดิมนะครับ ถ้าทุกคนตามผมมาเนาะ ก็ quest Amazon ทั้งหมด แล้วก็จุดเสกของบอส Amazon ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะครับ ซึ่งวัตถุดิบก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย ไปละ bye